จักรยานลูก ไปเดินดูไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกลุง
ขอบไหมครับ
ครบแล้วนะครับขอเชิญผู้มอบและผู้รับมอบด้านหน้าเวทีครับ ขอเชิญอาจารย์ครับขอเชิญอาจารย์ครับ
เชิญครับเชิญครับ พี่เรวัตข้างหน้าหรือข้างใน
ใช่ครับตรงนั้นตรงน้ำหมีเลยครับตรงน้ำหมีเลยตรงน้ำหมีเลย
โอเค มาเชิญตรงน้ำหมีครับ ด้านนี้ครับด้านนี้เข้ามาข้างในครับ
เดี๋ยวเราจะยืนเรียงกันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปก็เป็นอันว่าโอเคเพราะว่าเราจะรู้กันแล้วว่าเรามอบจักรยานนะครับ
ผู้พันแชลมขอเชิญด้วยครับ
ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญพี่ๆจากสมาคมจักรยานร่วมเป็นสักขีพยานด้านหลังเลยนะครับเรียนเชิญครับนุ้ยครับพี่โจ้ครับ
พี่บ๊อบเชิญครับ พี่ ประทีปเชิญครับ
เรียนเชิญครับอยู่ด้านหลังหรือบนเวทีก็ได้นะครับขึ้นไปเรียงกันบนเวทีก็จะได้นะครับ
ด้านหน้าครับด้านหน้า เชิญครับพี่เสื้อเขียวฝั่งี
พ่จากนครนายกด้วยเรียนเชิญครับเรียนเชิญด้วยนะครับพี่
นครนายกฝั่งขวาพีซีที่จะขึ้นบนเวทีฝั่งซ้ายครับ
เฮ้ยไม่เอาเว้ยเราอยู่ฝั่งซ้ายเว้ยเราไม่อยากอยู่ฝั่งขวาเว้ยเร็ว
เฮ้ยเราไม่ยอมครับ
แย่งกันเว้ยเร็วเร็ว
ท้องถิ่นอยู่ข้างล่าง
พี่ครับเรียนเชิญครับดีครับสวยงามครับพี่สวยงามครับน้องจ๋าน้องจากโรงเรียนอะไรจ๊ะกระเถิบเข้าไปลูกกระเถิบเข้าไปอีกลูกกระเถิบเข้าไปกระเถิบเข้าไปให้ชิดลูก
โอเคครับโอเคครับ โอเคครับ
โอเคค่ะโอเคกระเถิบเข้ามาตามกันมาลูกจะได้ถ่ายรูปอย่างสวยงามลูกกระเถิบเข้ามาลูก
น้องๆยืนประจำจักรยานนะครับจับจักรยานไว้ด้วย
โอเคครับพี่เรียนเชิญเลยครับพี่ด้านหลังนะครับด้านหลังเรียนเชิญครับพี่เรามาทำบุญร่วมกันนะครับเรามีจิตศรัทธาที่จะมอบจักรยานให้กับน้องๆนะครับเพื่อใช้เป็นประโยชน์ใช้สอยต่อไปนะครับ
ด้านหลังผมยังมีที่ยืนอีกเยอะนะฮะ ด้านหลังผมยังมีที่ยืนครับ
เดี๋ยวผมจะต้องชิดเข้ามา